มาแล้ว พรีออเดอร์ นิทาน สาม ชุดใหม่ เสริมพัฒนาการสร้างทักษะ EF สำหรับเด็กตั้งแต่วัยแรกเกิดถึง หก ปี ชุดแรก The Best Fairy Tale สี่เล่มใหม่ นิทานสองภาษาไทยอังกฤษ รวมเทพนิยายที่ตีพิมพ์ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศทั่วโลก ซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงนิทรา ราพันเซล และสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด ชุดที่สอง Bookstart ชุดลูกรัก สร้างสายใยรักความผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูกสามเล่มน่ารัก โอโอลูกจ๋าจีจ้ามาเล่นกัน จูจูอย่าเอไป แถมฟรี เพลงร้องเล่นสุดน่ารัก ชุดที่สาม สิบสองเรื่องเล่นสนุกสี่เล่มใหม่ สอนการเล่นเสริม EF ที่คุณหมอประเสริฐแนะนำ ขบวนพาเหรดขนมปังหอมกรุ่น บ้านระบายสีของปู่ฮู้ ความลับของพี่อุ๊ดเอ และมังกรไฟย้ายบ้าน ซื้อครบสามชุดคุ้มกว่า ส่งฟรี สั่งซื้อตอนนี้ถึงแค่ สิบห้า ตุลานี้เท่านั้น ช้าหมดแล้วหมดเลยจ้า